สวัสดีครับ ที่ร้านช่างเก่งทัพหลวงนะครับวันนี้จะพามาดูงาน เลี่ยมไม้นะครับ ไม้อะไรยุงยุงไม่รู้นะครับ <laughs> เอาไม่ว่าไม้มงคลแล้วกันนะครับเลี่ยมแล้วก็ลองใส่ดูอันนี้ภาพผมนะ ผมเลี่ยมให้ลูกค้าไปหลายคนแล้วแต่นี้มีคนมาถามว่ามันจะทนไหมอะไรไหมนะครับ ก็ผมก็เลี่ยมพับผมแล้วก็ลองใส่ดูนะครับ ก็แขวะใส่มาประมาณอาทิตย์แล้ว ก็ยิ่งใส่ยิ่งมันนะครับ ไม่รู้อะไรมันนะครับ ก็มันโดนเหือแล้วมันก็มันอย่างเงี้ยครับ ลายไม้มันก็ขึ้นนะครับด้านข้างเป็นพลาสติกนะครับ แกนลายนะครับ ครับ แกนหนาประมาณ6 มิลนะครับ แกนที่ใช้ทำจับพระองค์นี้6 มิลประมาณ5 ถึง 6 มิลนั่นแหละเหรียญก็ประมาณ5 มิลนะครับ หล่อก็6 มิลห่วงใหญ่นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ลองแล้ว แล้วก็ลองเอาไม้ประมาณหนาประมาณสัก มิลหนึ่งอะมิลครึ่งอะเอาไปแช่น้ำดูวันเลย นะครับปรากฏว่าไม่ได้บิดไม่เบี้ยวไม่บวมนะครับ เป็นไม้แท้นะครับ ไม่อย่างนั้นราคาผมไม่แพงนะครับ ไม้ชนิดนี้นะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมมันอ่อนด้วยนะครับกลิ่นของไม้หอมมันอ่อนนะครับ อันนี้หน้ากากประมาณ2 มิลครึ่ง3 มิลนะครับ ส่วนวิธีทำก็มีระดับเกจิอาจารย์เขาสาธิตกันเยอะนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยจะมาลง YouTube เท่าไหร่ตอนนี้นะครับ ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียวนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมาอัปเดตเลย YouTube นะครับ ก็ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ ราคาค่าเลี่ยมก็ องค์ประมาณ700 บาทขึ้นไปอย่างในภาพนี่ก็700 บาทนะครับ ราคามิตรภาพนะครับ ทำยากอยู่เหมือนกันนะครับ กว่าจะได้ก็ทดสอบทดลองมาหลายรอบนะครับทุกวิธีนะครับ หูหนานะครับ ไม่ต้องกลัวหักนะครับ ไอ้ข้างบนนี่ก็คือทำเองนะครับ สองอันประกบนะครับ เพราะว่ายังไม่มีตัวเจาะกลัวไม้จะแตกก็เลยทำเป็นสองอันประกบแล้วก็กาวร้อนหยอดกาวเทคทานะครับ แน่นหนานะครับ ใครที่เลี่ยม2 องค์ก็จะแถมให้นะครับ1 เส้นนะครับไว้ใส่คู่กันนะครับ แถมสร้อยให้1 เส้นแล้วกันใครเลี่ยม2 องค์นะครับ องค์ละ700 บาทนะครับ ราคาก็ยังมิตรภาพอยู่เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะครับ